ค่ะเราก็จะมาสอนพิมพ์หนังสือราชการภายนอกนะคะ เริ่มแรกเราก็จะเข้ามาที่ไฟล์ Word ก่อนเลย เมื่อเข้ามาที่หน้าแรกแล้วนะคะ เราก็จะจัดกระดาษนะคะ โดยเข้ามาที่ Layout คลิกตรงนี้นะคะ จะตั้งระยะขอบกระดาษนะคะ ด้านบนนะคะจะอยู่ที่ 1.5 เซนติเมตรนะคะ ด้านล่างจะตั้งให้เหลือ 2 ซ้ายนะคะจะอยู่ที่3เซนติเมตรนะคะ ส่วนด้านขวาอยู่ที่2เซนติเมตร ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นกดโอเคได้เลยค่ะ แล้วก็จะเข้ามาเลือกที่ไซส์นะคะกำหนดขนาดกระดาษให้เป็น A4 นะคะ แล้วก็จัดระยะห่างของกระดาษนะคะ โดยเข้ามาระยะห่างของบรรทัด เข้ามาตรงลูกศรชี้ขึ้นชี้ลงนะคะ เลือก 1.0 คลิกไปที่เดิมนะคะ เลือกเป็น Line Spacing นะคะ แล้วก็ปรับให้เป็น 0 pt แบบนี้นะคะ กดโอเค แล้วเราก็จะตั้งฟอนต์นะคะ เป็นไทยสารบรรณ IT 9 นะคะ เพราะว่า มันจะปรับให้เป็นเลขไทยเลยนะคะ ฟอนต์อยู่ที่ 16 นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาเพิ่มครุฑใส่นะคะ โดยเข้ามาที่ Insert กดเป็น Picture ตรงนี้นะคะ เลือกครุฑที่เราเซฟไว้นะคะ ออกมาได้เลย ครุฑของเราจะต้องมีขนาดอยู่ที่3เซนติเมตรนะคะ ดังนั้นเราก็กด Format เลือก Height นะคะ แล้วก็ปรับให้เหลือที่3เซนติเมตรนะคะ และครุฑของเราจะต้องอยู่ที่ตรงกลางหน้ากระดาษนะคะ วิธีการก็คือเข้ามาที่ position ตรงนี้นะคะ กดตรงกลางตรงนี้นะคะ ก็จะกลางแล้ว แล้วเราก็จะให้ครุฑอยู่หลังข้อความนะคะ เพื่อไม่ให้ชนกันนะคะ ต่อมาเราก็จะพิมพ์ที่นะคะ คือจะอยู่ด้านซ้ายของกระดาษนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะกดเป็นส่วนเรื่องนะคะ ก็คือจะต้องอยู่ประมาณกำหนดให้อยู่ประมาณ 11 นะคะ แล้วก็ enter หนึ่งครั้งนะคะ เริ่มพิมพ์ กด Enter หนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็กดแท็บอีก Enter อีกนะคะ แล้วก็กดแท็บ เมื่อเราพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ คือส่วนนี้นะคะจะต้องอยู่ตรงกันกับเท้าครุฑนะคะ วิธีการก็คือเอาเมาส์มาคลิกตรงหน้าที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ Enter ลงมาประมาณ 3 ครั้งนะคะ ก็ตอนนี้ตรงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาแล้วก็เอาเมาส์มาคลิกที่ข้างหลังนะคะ แล้วก็จะ Enter นะคะ ต่อไปเราก็จะพิมพ์ส่วนของวันที่นะคะ ซึ่งจะต้องตรงกลางนะคะ ก็ตรงกลางกับครุฑนะคะ ก็คือเอาเมาส์มาคลิกที่บรรทัดเลข 8 นะคะ แล้วก็กด Enter หนึ่งครั้งนะคะ เริ่มพิมพ์ พิมพ์วันที่แล้วนะคะ แล้วก็จะกด Enter หนึ่งครั้งนะคะ เริ่มพิมพ์เรื่อง ต่อมานะคะ ย่อหน้าแรกเราก็จะอยู่ที่ตั้งบรรทัดอยู่ที่ประมาณ 2.5 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็กดแท็บหนึ่งครั้ง กด Enter อีกหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็กดแท็บรอบนี้ก็จะเป็นจึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบนะคะ พิมพ์เสร็จแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะกด Enter นะคะ แล้วก็จะพิมพ์ขอแสดงความนับถือนะคะ แล้วก็จะกด Enter ลงมาก่อน กดแท็บครั้งที่หนึ่งนะคะ จะเป็นย่อหน้า แท็บครั้งที่สองนะคะ ก็จะเป็น ตรงกลางหน้ากระดาษนะคะ แล้วก็จะเริ่มพิมพ์ Enter ลงมาหนึ่งครั้งนะคะ ต่อไปเราก็จะพิมพ์ชื่อแล้วก็ ตำแหน่งนะคะ ก่อนเราจะพิมพ์ชื่อนะคะ เราจะต้องล้างแท็บก่อน อันดับแรกเราก็จะ ดับเบิลคลิกนะคะ แท็บใดแท็บหนึ่งก็ได้ แล้วก็ clear all นะคะ มันก็จะล้างออกไปให้หมดเลย แล้วเราก็มาตั้งแท็บใหม่นะคะ เราก็จะตั้งประมาณ 9.5 นะคะ กดแท็บ เดี๋ยว 9.5 แล้วเราจะต้องดับเบิลคลิกนะคะ เป็น center แล้วก็กดแท็บหนึ่งครั้ง พิมพ์ชื่อนะคะ Enter หนึ่งครั้งแล้วก็กดแท็บ อันนี้จะเป็น ตำแหน่ง เมื่อได้แล้วนะคะ ให้ Enter ลงมาหนึ่งครั้ง แล้วก็จะพิมพ์ ส่วนราชการเจ้าของเรื่องนะคะ คือ แล้วก็ โทร เมื่อเราพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาจัดระยะห่างนะคะ มาขั้นตอนแรกนะคะก็จะเป็น ระหว่างวันที่นะคะกับตรงตราครุฑนะคะ จะต้องห่างกันอยู่ที่ 1 enter แล้วก็ 6 before นะคะ แล้วก็จะปรับ แล้วก็จะเป็นเรื่องกับเรียนนะคะ อยู่ที่ 6 before นะคะ แล้วก็จะห่างกับวันที่ตรงนี้ แล้วก็จะเอาเมาส์มาไว้ที่หลัง แล้วก็ตั้งเป็น 6 นะคะ เอาเมาส์มาไว้ที่หลังอย่างนี้ แล้วก็คลิกที่ 6 pt สิ่งที่แนบมาด้วยก็ 6 pt แล้วก็จะเป็นอันนี้ย่อหน้าแรกนะคะ ย่อหน้าที่สองก็คือเอาเมาส์มาคลิกที่ย่อหน้าที่สองนะคะ แล้วก็เลือกเป็นย่อหน้าที่สามก็คือเอาเมาส์มาคลิกที่ท้ายย่อหน้าที่สามแล้วก็เลือก 6 pt จึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบกับขอแสดงความนับถือนะคะ จะห่างกันอยู่ที่ 12 pt นะคะ ก็คือเอาเมาส์มาไว้ที่ขอแสดงความนับถือนะคะ เลือกมาที่ Layout ตั้ง before เป็น 12 pt นะคะ แล้วก็ขอแสดงความนับถือจะห่างกับชื่อแล้วก็ตำแหน่งนะคะ อยู่ที่ 4 บรรทัดนะคะ แล้วก็จะกดไป เราจะกด enter อยู่ 4 ครั้งนะคะ 1 2 3 4 เราก็จะตั้งตรงนี้นะคะ เป็นแบบบรรทัดปกติ แล้วก็จะเป็นตำแหน่งนะคะ จะห่างกันกับการพิมพ์ส่วนราชการเจ้าของเรื่องนะคะ 3 บรรทัด 4 enter นะคะ แล้วก็จะลง enter ไป 4 ครั้งนะคะ มันก็จะมีแบบบางอันคำตก แล้วก็ทำแบบนี้ได้ อย่างเช่นค่ะมันตกแบบนี้นะคะ เราอยากให้ข้อความขึ้นมาข้างบนนะคะ วิธีการก็คือเน้นข้อความอันแรกนะคะ คลิกขวาแล้วก็เลือกฟอนต์นะคะ แล้วก็กดเข้ามาทางนี้นะคะ แล้วจะเลือกปรับให้มันน้อยลงนะคะ เลือกประมาณ 0.7 ก็จะประมาณนี้ หนังสือราชการภายนอกก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ